สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษาชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด วันนี้เราจะมาแนะนำสื่อการสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนานะครับ
นะครับ สื่อตัวนี้นะครับเรียกว่านาฬิกาย้อนเวลานะครับ พวกเราทั้งสามคนได้รับแนวคิดมาจากการย้อนเวลา ไปในอดีตนะครับ ให้นักเรียนสามารถย้อนกลับไปเห็นเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับ ได้อีกครั้งนะครับ
ครับ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ทำสื่อการเรียนการสอนกันเลยนะครับ ครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนในการทำสื่อของเรากันเลยนะครับ
ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราตัดกระดาษนะครับให้เป็นรูปวงกลมนะครับ โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ จากนั้นเราเจาะช่องตรงกลางนะครับสำหรับให้ กระดาษแผ่นที่สองนะครับ หมุนภาพมาตรงที่เราต้องการให้ภาพนั้นปรากฏนะครับ
ครับสำหรับแผ่นที่สองนะครับ เราก็ตัดเป็นรูปวงกลมเหมือนกันนะครับ โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ในแผ่นที่สองนะครับ เราจะใช้ ติดรูปภาพและเนื้อหาที่เราจะสอนนะครับ
ส่วนแผ่นที่สามนะครับจะเป็นรูปวงกลมนะครับที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะมีการเจาะรูตรงกลางนะครับ จากนั้นอยู่ด้านบนก็จะมีการตัดแต่งให้มีความคล้ายคลึงกับนาฬิกาปลุกนะครับ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือส่วนประกอบที่สี่นะครับก็คือ โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก เซนติเมตรนะครับ ในส่วนนี้จะ เป็นที่ยึดทุกส่วนเข้าด้วยกันนะครับ
นะครับ เมื่อเราได้ทั้งสี่ส่วนแล้วนะครับ เราจะนำทั้งสี่ส่วนนะครับมาประกอบกันเลยนะครับ โดยส่วนที่หนึ่งคือ แผ่นที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ไปตามลำดับนะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้ว ใช้น็อตนะครับ ยึดตรงกลางนะครับ ให้มีความแน่นหนามากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าครับ แผ่นแผ่นที่สี่อยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงไม้จับหมุนก็จะอยู่ตรง แผ่นที่สามกับแผ่นที่สี่นะครับ จากนั้นนะครับ ให้นำกระดาษสีนะครับ มาตกแต่งให้สวยงามนะครับ ให้มีลักษณะคล้ายกับนาฬิกา จากนั้นนะครับ เราจะได้นะครับ หลังจากตกแต่งแล้วนะครับ เราจะได้ออกมาในลักษณะนี้นะครับ ตกแต่งให้มีลักษณะคล้ายกับนาฬิกานะครับ ก็จะสามารถหมุนภาพนะครับ ภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติที่เราเลือกมาใช้ได้นะครับ นะครับ ตรงนี้คือด้านหลังนะครับ ที่ยึดจับนะครับ จับจับหมุนนะครับ จะอยู่ระหว่างแผ่นที่สี่กับแผ่นที่สามนะครับ
ครับสำหรับประโยชน์ของสื่อการสอนชิ้นนี้นะครับ ประโยชน์ของสื่อการสอนชิ้นนี้นะครับ จะสามารถทำให้ผู้เรียนนะครับ ได้สามารถมองเห็นภาพเหตุการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้น ระหว่างพุทธประวัติได้อย่างชัดเจนนะครับ และนอกจากนี้นะครับยังสามารถประยุกต์ ใช้เป็นสื่อในการสอนในในรายวิชาต่างๆได้นะครับ เช่น ในรายวิชาประวัติศาสตร์ โดยเราสามารถนำรูปภาพที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นะครับ มาติดแทนรูปภาพพุทธประวัติ แล้วก็นำสามารถนำไปใช้สอนนักเรียนได้ตามปกตินะครับ
ครับหวังว่าสื่อการเรียนการสอนชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อย ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ขอขอบคุณครับ